หนึ่งสาเหตุที่คนส่วนใหญ่แล้วมีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับ น้ำมันแพงอะไรก็แพงทุกอย่างมันแพงไปหมดนะครับ แต่ทำไมนะครับในสถานการณ์ที่เป็นเช่นนี้ ที่บางคนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีของทุกอย่างก็แพงขึ้นแพงขึ้น แต่ทำไมในสถานการณ์เช่นนี้ ยังมีคนที่รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นนะครับ และที่น่าเจ็บใจยิ่งกว่านั้นก็คือทำไมคนที่รวยขึ้นรวยขึ้นนะมันถึงไม่ใช่เราล่ะครับ ทำไมนะครับ จนทำให้หลายคนสงสัยอยู่นะครับว่าทำไมคนที่รวยก็รวยขึ้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่คนจนก็ยิ่งจนลงจนลงจนลง จนบางครั้งก็นึกสงสัยในตัวเองว่าเราทำผิดอะไรกันแน่นะครับ และนี่คือหนึ่งสาเหตุที่หลายๆ คนยังไม่รู้ นั่นก็คือที่มาของรายได้ของเรานั้นมันเป็นแบบไหน ที่มาของรายได้ของเรานั้นมันมีเพดานขีดจำกัด โดยที่เราไม่สามารถที่จะทำงานให้มีรายได้เกินเพดานที่กำหนดไว้หรือเปล่า นี่คือสาเหตุหนึ่งนะครับที่หลายๆ คนยังติดอยู่แล้วก็ไปค้นหาว่าทำไมรายได้ถึงไม่เพียงพอกับรายจ่ายสักทีนะครับ และผมก็อยากแนะนำนะครับก็คือถ้าเราอยากทำอะไรสักอย่าง ให้เราหารายได้ที่มันไม่มีเพดานจำกัด นี่คือวิธีแก้นะครับ ผมมีตัวอย่างหนึ่งของ T. Harv Eker ซึ่งเป็นผู้แต่งหนังสือ ถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะครับ เขาเคยโดนแม่ของเขาถามว่าทำไมไม่ไปหางานที่มันจริงๆ จังๆทำสักที แต่เขาก็ตอบแม่ของเขาไปว่ามันไม่มีวันนั้นหรอกนะครับ จนทำให้แม่ของเขานั้นฉุนจัดเลยนะครับ แต่ว่าพ่อของเขากลับบอกว่า ดีแล้วลูก ดีแล้วลูก ถ้าลูกอยากทำงานแล้วอยากร่ำรวย ลูกจะต้องหา งานที่มันไม่มีเพดานรายได้ ลูกจะต้องหา งานที่มันสามารถจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ งานที่มันสามารถจ่ายตามผลงานได้ ไม่ใช่ว่าจ่ายตามระยะเวลาที่เราทำงานนะครับ และนั่นคือที่มาของ T. Harv Eker ที่จากวันนั้นจากที่เขาเคยเป็นคนจน แล้วกลายเป็นคนชั้นกลาง แล้วก็วันนี้กลายเป็นคนที่ร่ำรวยได้ เพราะเขาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากงานที่มีเพดานรายได้ ให้มาเป็นงานที่มันไม่มีรายได้จำกัดนะครับ และถ้าใครสนใจอยากได้งานแบบนี้ให้พิมพ์คำว่าสนใจเลยนะครับ ให้พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะครับ และอยากจะบอกว่าถ้าคลิปนี้ดีคลิปนี้โดน ก็ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ ที่ผมจะนำมาแบ่งปัน และถ้าใครอยากแลกเปลี่ยนความรู้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมรออ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนอยู่ครับ